ทารัง อาโรปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโน ปันเตภะคะวาสุจิราปริเน พุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมมากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันตมยังพุทธาภิตุติงกะโรมาเส โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสส นังพุทโธ ภะคะวา โย อิมังโลกังสเทวกังสมา รกังสพรัมมกัง สัสสมณพรามณิงปัจจังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสัจจิกตวะปเวเท สิ โย ธัมมังเทเส สิอาติกัลยาณัง มัชเช กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวรปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิตมังภะคะวันตังอภิปูชยามิตมังภะคะวันตังศิรสานะมามิ ข้าพเจ้า หันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเส โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินยูหิตมังธัมมังอภิปูชยามิตมังธัมมังศิรสานะมามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โย โสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาว กสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
อันธรรมยังรัตนตยปนามคาทโยเจวะสังเวคาปริกิตนะปาทัญจะพนามาเส เอ
พุทโธ
สุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุตาภรยานโรจโน โลกาสปาปุปกิเลสกาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสาตุโน โยมาคปากามตะเปทะพินนโก โลกุตโรโยจตถาตติปโน วันทามิธัมมังอามาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเกตสัญญิโต โยติตสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกังสภิโปชนายกัง วัตถุตยังวันตยตาปิสังกตัง ปุญญังมยายังมะมะสาปุปัตตวา มา โหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทัตถาคโตโลเกอุปันโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัมปเวทิโต
มยัน
ตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขัง อัมปิเยหิ
สัม
ปโยโกทุโข ปิ ปโยโกทุโข ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง นะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิ ญาณูปาทานขันโท สังปริญญายา ธารมาโนโสภะคะวา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอ ปนาสปะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินา มหาชาติยาจรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัส
เสหิอุปาย
ยาเส หิ ดุโคทินนาทุกขปเรตา อัปเปวนามิมาสเกวราสตุขขันธาสันตกิริยาปัญญาเทธาติ จิราปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังอุทิสารหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาคาราสมานาคาริยังปาปชิตา ตัสเมภะคะวาติพระมจริยังจรามา ภิกขุนังสิกขาสาจีวสมาปนา ตังโนพระ อิมาสเกวลาสตุขขันธาสันตกิริยายาสังวัตตุ
จิระปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาภรัง มานาสิกโรมะอนุปฏิปัชฌามา สาสาโนปฏิปติ อิมาสเกวรัสสตุขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ
เปิดไปหน้า 45 หน้า 45 ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย น้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้ว ตายไม่มี หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้าเมื่ออาทิตย์ขึ้นมา ย่อมแห้งหายไปได้เร็วไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด
ชีวิตของมนุษย์ทั้งหล
าย เปรียบเหมือนหยาดน้ำค้างฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อฝนตกหนักหนาเม็ด ฟองน้ำย่อมแตกเร็ว ตั้งอยู่ไม่นานแม้ฉันใด
ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนฟองน้ำ
ฉันนั้นเหมือนกัน ไม้ที่ขีดลงไปในน้ำย่อมกลับเข้าหากันเร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำฉันนั้นเหมือนกัน แม่น้ำไหลลงจากภูเขา ไหลไปไกลกระแสเชี่ยว แต่ที่แท้แม่น้ำนั้นมีแต่ไหลเรื่อยไปถ่ายเดียว แม้ฉันใด ชีวิตเปรียบเหมือนแม่น้ำเหมือนกัน บุรุษมีกำลังระไว้ที่ปลายลิ้น แล้วไปโดยง่ายดายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนเทระฉันนั้นเหมือนกัน ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็ก ไฟเผาตลอดทั้งวัน ย่อมจะย่อยยับไปรวดเร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉันนั้นเหมือนกัน แม่โคที่จะถูกเชือดที่เขานำไปสู่ที่ฆ่า ย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่า ใกล้ความตายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือดฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ปกหลัง ด้านในแผ่เมตตา สเปสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ขอขมาพระ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะตะเมภันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะตะเมภันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะตะเมภันเตวันทามิอาราเมภัตตสีมายังโพธิรุกขังเจติยังสัพพเมโตสังขมะตะเมภันเตวันทามิภะคะวาโลกนาทังอติตังเมโทสังอนาคตังเมโทสังปัจจุปันนังเมโทสังขมะตะเมภันเต สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ทุกคนกราบพระอาจารย์และหมู่ศูนย์ กราบ กราบ กราบ